สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่านเลยนะครับ กับบรรยากาศบนตลาดคริปโตเคอเรนซีที่ค่อนข้างจะเซ็งๆนิดนึงนะเพื่อนๆ หลังจากที่เมื่อวานเราอุตส่าห์ชมว่ามันมีความเขียวขจีขึ้นมาบ้างนะครับ เป็นไปได้ว่าเมื่อวานผมไปทักตลาดนะเพื่อนๆ วันนี้มันเลยกราฟเคลื่อนนะครับ ตัวเลขเคลื่อนยังไงขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ก็วันนี้มาดึกนิดนึงนะเพื่อนๆ เพิ่งเลิกงานนะครับ ยังไงขออภัยด้วยนะครับ เอาล่ะจะมาพูดถึงข่าวที่ทุกคนทุกสายข่าวจับตามองในเรื่องของ Exchange Binance ในประเทศสิงคโปร์นะครับ ประกาศที่จะปิดตัวลง ก่อนอื่นต้องขอเรียนนะเพื่อนๆ นี่คือ binance.sg นะครับ ไม่เกี่ยวข้องกับ binance.com ที่พวกเราใช้กันอยู่นะครับ นี่ของสิงคโปร์ มันมีประกาศออกมานะครับว่า binance.sg เนี่ยเขาจะหยุดให้ลงทะเบียนมีผลทันทีนะครับสำหรับลูกค้าใหม่ที่ต้องการใช้บริการของเขาตอนนี้ลงทะเบียนไม่ได้แล้ว ส่วนลูกค้าที่ยังใช้บริการของเขาอยู่เนี่ยสามารถซื้อขายได้จนถึงวันที่ 12 มกราคม ปี 2022 ทีนี้ เขาบอกว่าจะปิดบัญชีนะครับสำหรับลูกค้าที่ใช้ binance.sg เนี่ยภายในวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2022 1 วันก่อนวันวาเลนไทน์เพื่อนๆนะครับ ตลาดแบบนี้เขาอาจจะเป็นห่วงว่าลูกค้าจะไม่มีตังพาแฟนไปทานข้าวหรือเปล่านะครับ ก็นี่นะครับเพื่อนๆประเด็นนี้เนี่ย พูดกันตรงๆเลยว่ามี การถกเถียงกันเยอะในโซเชียลมีเดียวงการคริปโตเคอเรนซีบน Reddit นะฮะหลายคนมองว่าเกิดอะไรขึ้นกับ Binance.sg และจะมีผลกระทบกับ Binance.com ในอนาคตหรือเปล่า และ Binance.uk ที่อนาคตกำลังจะเปิดหรือ Binance.us เนี่ยปลอดภัยไหมนะครับ เพราะว่า ถ้ายกตัวอย่าง Binance.com ในสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับ ตอนที่เขาประกาศว่าจะไม่ให้บริการในสหรัฐอเมริกาเนี่ย มันให้เวลาเป็นปีเลยนะเพื่อนๆ ที่เราสามารถถอนเหรียญออกได้จาก Exchange เนี่ยก่อนที่เขาจะแบบหยุดล็อกไม่ให้ถอนเหรียญออกเนี่ยนะครับ มันใช้เวลาเป็นปีเลย แต่เนี่ยเขาบอกว่าวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2022 อีกไม่กี่วันเองอะนะฮะเขาจะแบบว่าปิดบัญชีเลย ทั้งที่นะครับวันนี้ทุกสายข่าวที่เป็นลายลักษณ์อักษรนะครับ ไม่ได้พูดเลยว่า Binance.sg เนี่ยถูกปฏิเสธ การอนุมัติใบอนุญาตในประเทศสิงคโปร์ คือกลตเขาไม่ได้ reject application หรือปฏิเสธ ใบสมัครที่ Binance ยื่นไปนะครับ เพื่อที่จะดำเนินธุรกิจในประเทศสิงคโปร์ มันไม่ได้มีข่าวนั้นออกมานะเพื่อนๆ แต่มันก็มีข่าวลือว่าBinance.sg ตอนนี้ application ถูก reject นะครับ ซึ่ง ผมก็ไม่เห็นแบบเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับ มันเลยทำให้แบบว่าต่างคนต่างงงว่าอะไรเป็นข่าวลืออะไรเป็นข่าวจริง ทั้งนี้ในประเทศสิงคโปร์ณตอนนี้เนี่ยมี 170 บริษัทที่กำลังยื่นขอ license ขอใบอนุญาตที่จะดำเนินธุรกิจในการ ให้บริการเทรดซื้อขายคริปโตเคอเรนซีในสิงคโปร์เนี่ย เมื่อเดือนสิงหาคมเนี่ยมันมีแค่ 70 บริษัทเองนะเพื่อนๆ แต่ตอนนี้มี 170 บริษัท เท่ากับว่าในไตรมาสสุดท้ายเนี่ยมีอีกเป็น100บริษัทเลยที่ยื่นขอใบอนุญาตนะครับ ทั้งนี้มีแค่บริษัทเดียวที่ผ่านแล้วที่ได้ใบอนุญาตเท่าที่ทราบนะครับ คือบริษัท DBS ซึ่งเป็นบริษัทของประเทศออสเตรเลียนะฮะ ส่วนของ Binance เนี่ยถึงแม้ว่าเขาจะยังไม่ได้รับ license นะครับ ในกลตในประเทศสิงคโปร์เนี่ยเขาก็มีในบางกรณีที่เขาอนุโลมให้สามารถ ให้บริการได้นะครับในระหว่างการรอใบอนุญาตหรือการรอการอนุมัติ license นะครับซึ่ง Binance เขาอยู่ใน category นั้น ทั้งนี้อย่างที่ผมเรียนนะครับข่าวนี้มันสร้างความ สั่นคลอนให้กับ เท่าที่เขาเข้าไปอ่านดูในคอมเมนต์ใน Reddit เนี่ยนะครับมีหลายทฤษฎีหลายคนก็งงว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้น มันถึงเด้งฟ้าผ่าแบบนี้นะเพื่อนๆก็ใครมีคอมเมนต์ยังไงนะครับใครที่ เห็นข่าวที่เป็นลายลักษณ์อักษรว่า Binance เขาถูก reject เนี่ยนะฮะก็ คอมเมนต์กันเข้ามานะครับไม่ต้องทิ้งลิงก์ไว้เพราะว่าทิ้งลิงก์ไว้เดี๋ยว YouTube เขานึกว่าเป็นโฆษณานะเพื่อนๆแค่เขียนว่าเว็บไหนเนี่ยเดี๋ยวผมจะเข้าไปอ่านนะเพราะว่าตอนนี้มันไม่มีเหตุผลแบบชัดเจนเท่าไหร่นะครับที่บนตลาดสามารถเข้าไปศึกษาเข้าไปอ่านได้นะครับเอาล่ะเพื่อนๆวันนี้นะครับก็จะเป็นในเรื่องของ Binance เรื่องเดียวส่วนสภาพตลาดคริปโตเคอเรนซีตอนนี้เนี่ยต้องยอมรับเลยนะครับว่าหลายคนเป็นห่วงการประชุมเฟดที่กำลังจะเกิดขึ้นวันที่ 14 และ 15 ที่จะถึงนี้นะครับเวลาสหรัฐอเมริกาซึ่งถ้าจำกันได้นะครับเมื่อ 2 วันก่อนผมพูดถึงข่าวนี้ว่าตอนนี้เนี่ยทางเฟดเขามี media blackout เขาไม่สามารถที่จะมาส่งสัญญาณได้ว่ามันจะออกมาในรูปแบบไหนจะขึ้นดอกเบี้ยไหมจะทำ taper ไหมต่างๆนานาเนี่ยแต่มันก็มีข่าวเข้ามาเป็นดอกเห็ดนะฮะว่าเฟดจะทำอย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้นะครับทั้งนี้ตอนนี้เขาไม่สามารถส่งสัญญาณได้เลยนะฮะทุกอย่างมันเป็นการคาดเดาทั้งนั้น ซึ่งถึงแม้ว่าเฟดจะออกมา ขึ้นดอกเบี้ยจริงๆเนี่ยเพื่อนๆส่วนใหญ่แล้ว เขาจะแบบไม่ออกมาพูดอะไรตรงๆอ่ะเฟดไม่เคยพูดอะไรตรงๆในการส่งสัญญาณนะครับถ้าเกิดว่ามันมีการให้สัมภาษณ์ในวันที่14ยกตัวอย่างเนี่ยมันก็จะเป็นอะไรที่ไม่ได้แบบ ตรงๆอ่ะมันจะเป็นการบอกใบ้ทุกครั้งอ่ะจนกระทั่งมันมีอะไรเป็นลายลักษณ์อักษรออกมานะครับเพราะฉะนั้นมันก็เป็นในลักษณะของการที่ว่า ทุกคนดูว่าใครจะเปิดก่อนนะถ้าผมเป็น คนที่มีพอร์ตใหญ่ๆเนี่ยผมก็ต้องกลัวตอนนี้กลัวแน่นอนอะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น 14-15 นี้นะครับมันจะชี้ทางตลาดยังไงแล้วยิ่งอยู่ในช่วงที่ตอนนี้ในสหรัฐอเมริกาเนี่ยเป็นช่วงที่คนพูดถึงเรื่องภาษีเยอะพอสมควรนะครับเป็นช่วงเขาเรียก tax harvesting นะครับหรือการเก็บเกี่ยวภาษีเพราะว่าตลาดเจ้าอย่างสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขามีในเรื่องของการให้หักภาษีกับ การขาดทุนในการลงทุนบนตลาดหุ้นและตลาดคริปโตเคอเรนซี ก็มันก็มีเทคนิคนะฮะในการที่จะเสียภาษีน้อยที่สุด ซึ่งตอนนี้คนในตลาดเจ้าสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาก็ทำกันอยู่แล้วเขาก็พูดกันทั้งใน Reddit และใน Twitter เนี่ยกันกระหึ่มเลยว่าทำยังไงอะไรยังไงบ้างนะครับ ซึ่งปีนี้เนี่ยผม คาดเดาว่าเป็นปีที่คนในตลาดเจ้าอย่างสหรัฐอเมริกาเนี่ยเสียภาษีเยอะที่สุด โดยที่เดิมทีมานี้เนี่ยนะครับหลายคนไม่ได้เสียภาษีนะเพื่อนๆ โดยเฉพาะในปี 2015 2016 2017 เนี่ยตอนนั้นเนี่ยหลายๆอย่าง Exchange มันยังไม่ได้ลิงก์กับสรรพากรของสหรัฐอเมริกา ตอนนั้นมันเป็นแบบอะไรที่คือเวลาเราสมัคร Exchange ในสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาจะมีคำเตือนนะครับว่า คุณจะเทรดจากรัฐไหนเนี่ยนะครับเป็นหน้าที่ของคุณที่จะต้องรายงานภาษีให้กับทางสรรพากร แต่มันก็มีตัวเลขกลมๆว่าถ้าเกิดว่ามันมีธุรกรรมต่ำกว่าสูงกว่า 20,000 ดอลลาร์สหรัฐเนี่ยทาง Exchange เขาก็จะยื่นให้กับสรรพากรว่าตอนนี้มีลูกค้าเข้ามาทำธุรกรรมเกิน 20,000 ดอลลาร์สหรัฐ หลายคนก็เลยคิดว่าถ้าต่ำกว่า 20,000 ก็คงไม่ต้องมั้งนะครับ และยิ่งปีนี้ถ้าพูดถึง centralized exchange ใหญ่ๆ อย่างในสหรัฐอเมริกาอย่าง Coinbase เนี่ย ก็ เป็นปีที่เขาจด ทะเบียนเป็นบริษัทมหาชนนะครับ เขาเป็น public company มันก็เลยทำให้นักลงทุนหลายคนคิดว่าสรุปตัวเลขไหนล่ะที่เราจะต้องเสียภาษีนะฮะ บางคนก็ คิดว่าน่าจะอยู่ที่ 600 ดอลลาร์สหรัฐนะครับว่าอะไรธุรกรรมที่เกิน 600 ดอลลาร์สหรัฐเนี่ยจะต้องรายงาน เพราะว่ามันมีข่าวออกมากระหึ่มเลย และไหนจะรัฐมนตรีคลังสหรัฐอเมริกาคุณเจเน็ตเยเลนเคยออกมาพูดว่าการทำธุรกรรมบนตลาดคริปโตเคอเรนซีเนี่ยเกิน 10,000 ดอลลาร์เนี่ยในการโอนการอะไรต่างๆเนี่ยจะต้องรายงานกับสรรพากร ทั้งที่มันยังไม่ได้ออกมาเป็นทางการเนี่ยมันก็ทำให้แบบตัวเลขต่างๆนานาเนี่ย แบบยั่วเยี้ยไปหมดอ่ะเพื่อนๆในตลาดเจ้าที่เขาคุยกันนะครับ เดิมทีเลยในสมัยก่อนนะเพื่อนๆตลาดที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยคนที่จะเสียภาษีเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วจะต้องไปดาวน์โหลด มันจะมีลิงก์ให้ดาวน์โหลดของทุก Exchange เลยนะครับ Exchange ที่เป็น Centralized Exchange เนี่ยทั้งในประเทศสหรัฐอเมริกาแล้วก็ Offshore เนี่ยเราสามารถไปดาวน์โหลดได้ว่าปีนี้เนี่ยเราหักลบกบหนี้เราได้กำไรเท่าไหร่เราขาดทุนเท่าไหร่แล้วเอาตรงนั้นไปยื่นกับสรรพากร ซึ่งตอนนี้เนี่ยมันก็เหมือนกับอย่างที่ผมเรียนอะเริ่มเป็นอะไรที่เข้าระบบแล้ว แล้วคนก็กำลังเก็บเกี่ยวทำเทคนิคในการเสียภาษีให้น้อยที่สุดนะครับ มันเลยเป็นประเด็นในเรื่องของการพูดถึงโปรเจกต์ต่างๆ ข่าวดีๆอะไรตอนนี้มันค่อนข้างที่จะน้อยลงนิดนึงนะเพื่อนๆก็ อย่าไปเครียดกับมันมากนะครับ ยังไงแล้วก็ ใครที่ขาดทุนอยู่นะเพื่อนๆ ระวังนิดนึงในเรื่องของการที่จะไปแก้ตัวกับเหรียญใดเหรียญหนึ่งโปรเจกต์ใดโปรเจกต์หนึ่งนะครับเพราะว่าผมเห็นมาเยอะนะครับในการที่แบบจะไปคิดว่า จะต้องกู้กลับมาให้ได้อะนะแล้วเราไปแบบไปลงทุนกับอะไรก็ไม่รู้อะเพื่อนๆมันเลยทำให้แบบอยู่ดีๆไอเหรียญที่เราขายไปมันกลับขึ้นมาทีหลังนะฮะ การที่เราขาดทุนการที่อยู่ใน วิตกที่เราแบบต้องการเงินเนี่ยมันเป็นอะไรที่เดือดร้อนใจนะเพื่อนๆตรงนี้ผมเข้าใจนะฮะแต่มันเป็นอะไรที่ เป็นช่วงที่จะทำให้เราเสียสติแล้วตัดสินใจอะไรผิดๆได้ง่ายมากที่สุดนะเพื่อนๆช่วงนี้เพราะฉะนั้นระวังให้ดีนะครับการ์ดอย่าตกเอาล่ะเพื่อนๆนี่คือตัวเลขผู้ติดเชื้อและผู้เสียชีวิตรายวันนะครับเช่นเคยนะครับการ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุนขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีขอให้ทุกคนปลอดภัยดูต่อไปครับผม